สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่วงเดินหน้าอาเซียนนะครับ ค่ำคืนนี้อยู่กับผมเจษฎาสาราทองครับ
ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์นะคะ วันนี้ ASEAN Direct ค่ะ เราจะไปกันที่ประเทศจีนนะคะไปดูเมืองเมืองหนึ่งที่ตอนนี้เนี่ยกำลังสร้างโรงงานแบบให้ใช้หุ่นยนต์แทนแรงงานจริง
ครับ
ๆค่ะแต่ว่าตอนนี้เราไปเริ่มกันที่
ครับ
ASEAN Headlines ค่ะ
ASEAN Headline ข่าวแรกนะครับ ไปดูกันที่ประเทศเวียดนามนะครับน่าจับตาดูทีเดียวนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าตอนนี้เนี่ยเวียดนามมีนโยบายในการปรับลดค่าเงินด่งนะครับเป็นรอบ สอง กันแล้วครับ มาติดตามเรื่องนี้จากแทงเนียนนิวส์ครับของเวียดนามครับ บอกว่าเวียดนาม devalues dong for second time in twenty fifteen to boost exports นะครับเวียดนามลดค่าเงินด่งเป็นรอบ สอง เพื่อกระตุ้นการส่งออกครับ ทั้งนี้ธนาคารกลางแห่งเวียดนามออกมาแถลงการลดอัตราซื้อขายค่าเงินดงในตลาดการธนาคารระหว่างประเทศลง ศูนย์จุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เป็น สองหมื่นหนึ่งพันหกร้อยเจ็ดสิบสาม ด่งต่อ หนึ่ง ดอลลาร์สหรัฐในวันนี้ครับ เพื่อคงภาวะการแข่งขันด้านการส่งออก ซึ่งถือเป็นการออกมานะครับระบุเป็นครั้งที่ สอง แล้วนะครับ ทั้งนี้ก็เพื่อที่จะบรรลุเป้าหมายการปรับลดค่าเงินด่งเป็นครั้งที่ สอง ในปีนี้ครับ แล้วก็จะเป็นการพัฒนาเศรษฐกิจของเวียดนามด้วย ทั้งนี้ยังประเมินกันว่าเป็นมาตรการเพื่อรับมือกับการขาดดุลทางการค้าที่มีมูลค่านะครับมากถึง สามพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐเมื่อปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าการปรับลดค่าเงินด่งครั้งล่าสุดเมื่อเดือนมกราคมที่ผ่านมาเนี่ยทำให้ทำให้เกิดการสร้างเสถียรภาพในตลาดการแลกเปลี่ยนเงินตราของเวียดนามนั่นเอง นอกจากนี้นะครับอีกหนึ่งมาตรการที่น่าสนใจก็คือว่าได้มีการพยายามให้มีการยุบรวมธนาคารของเวียดนามด้วย เพราะว่าเวียดนามเนี่ยนะครับปัจจุบันเนี่ยมีธนาคารมากถึง สี่สิบ แห่งในปัจจุบันให้เหลือเพียง สิบห้า แห่งเท่านั้นภายในปี สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับ นอกจากนี้เนี่ยถ้าเรานับดูบรรดาประเทศที่มีหนี้เสียแล้วเนี่ยเวียดนามนั้นถือว่าเป็นประเทศที่มีหนี้เสียมากที่สุดในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ
ค่ะ
ทางนี้ครับผู้จัดการฝ่ายวิจัยบริษัทเวียด Capital Security นะครับซึ่งก็เป็นบริษัทตัวแทนซื้อขายหุ้นใหญ่อันดับที่ สาม ของเวียดนามระบุว่าเวียดนามมีธนาคารมากจนเกินไปครับหากต้องการจะแก้ปัญหาที่เผชิญอยู่ในขณะนี้นะครับจำเป็นจะต้องมีการลดตัวของธนาคารลงนะให้เหลือธนาคารลงให้น้อยลงกว่านี้ครับตัวอย่างเช่นนะครับก็จะมีธนาคาร Bank for Investment and Development of Vietnam นะครับซึ่งคาดว่าจะมีกระบวนการในการควบรวมนะครับกับธนาคารแม่โขง Housing Bank เนี่ยเสร็จสิ้นนะฮะภายในเดือนนี้ด้วยนะครับอันนี้ก็เป็น
ค่ะ
สอง ประเด็นที่น่าจับตามองจากทางเวียดนามครับ
จากเวียดนามนะคะ เดี๋ยวเราไปดูที่สิงคโปร์กันบ้างนะคะ มีความคืบหน้าเกี่ยวกับคุณแม่มาฝากค่ะ
ครับ
หนังสือพิมพ์ The Straits Times นะคะพาดหัวบอกว่า Singapore ranked best country in Asia to be a mom สิงคโปร์ค่ะประเทศเหมาะสำหรับคุณแม่มากที่สุดในเอเชียนะคะ
ครับ
มูลนิธิ Save the Children ค่ะเป็นหนึ่งในองค์กรพัฒนาเอกชนของสหประชาชาติ ประกาศดัชนีความเป็นแม่ครั้งที่ สิบหก นะคะ เมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมาบอกว่าสิงคโปร์เนี่ยติดอันดับหนึ่งของเอเชีย อยู่ในอันดับ สิบสี่ ของโลกแซงหน้าเกาหลีใต้ที่อยู่อันดับ สามสิบ และญี่ปุ่นอันดับที่ สามสิบสอง ของโลกนะคะทั้งนี้ค่ะสิงคโปร์เลื่อนขึ้นมาอยู่ในอันดับที่ดีขึ้นจากอันดับที่ สิบห้า เมื่อปีที่แล้ว แต่ว่าก่อนหน้านี้เคยอยู่ในอันดับที่ สิบสาม นะคะในปี สองพันสอง ค่ะ ก็ถือว่าช่วงนั้นเนี่ยเป็นอันดับดีที่สุดที่เคยได้รับ ส่วนประเทศที่มาอันดับหนึ่งนะคะคือนอร์เวย์ค่ะ ก็แซงหน้าฟินแลนด์ขึ้นมานะคะ อันดับสุดท้ายคือโซมาเลียค่ะคือ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า ทีนี้
ไทยอยู่ที่ไหนฮะ
เดี๋ยวดิฉันบอกไทยเนี่ย แปดสิบสาม ดิฉันมีอาเซียนมาบอกกันเลยนะคะท้ายเนี่ยทีนี้เรามาดูการประกาศดัชนีความเป็นแม่ครั้งที่
ครับ
สิบหก นี้ก่อนใช้ตัวชี้วัด ห้า อย่างก็คือสุขภาพของแม่ความเป็นอยู่ที่ดีของลูก
ครับ
การศึกษาระดับรายได้และสถานะทางการเมืองของผู้หญิงนะคะ สิงคโปร์เนี่ยได้อันดับที่ดี เพราะว่ามีเหตุผลหลัก สาม อย่างก็คือว่าผู้หญิงสิงคโปร์มีความเสี่ยงที่จะเสียชีวิตขณะคลอดบุตร หนึ่งใน หนึ่งหมื่นสามพันเก้าร้อย คน ขณะที่การตายของทารกแรกเกิดนะคะมีเพียง สองจุดแปด คนต่อการให้กำเนิดบุตร หนึ่งพัน คนค่ะ และรายได้มวลรวมประชาชาติต่อหัวของสิงคโปร์นะคะ อยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสนบาท
ครับ
แต่ว่าก็ยังมีอีก สอง ปัจจัยที่อันดับไม่ได้ขึ้นสูงมากนะคะ ก็คือเรื่องของการศึกษาแล้วก็บทบาทของผู้หญิงทางการเมืองค่ะ ทีนี้เราไปดูในอาเซียนกันบ้างนะคะ สิงคโปร์เนี่ยได้อันดับต้นๆใช่ไหมอันดับที่
ครับ
สิบสี่ ตามมาด้วยมาเลเซียอันดับที่ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ ไทย แปดสิบสาม เวียดนาม เก้าสิบแปด ฟิลิปปินส์ หนึ่งร้อยห้า อินโดนีเซีย หนึ่งร้อยสิบสอง สปป.ลาว หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กัมพูชา หนึ่งร้อยสามสิบสอง นะคะ แล้วก็เมียนมา หนึ่งร้อยห้าสิบแปด ค่ะ ในขณะที่คู่ค้าอาเซียนอื่นๆนะคะอย่างจีนและอินเดียเนี่ยอยู่ที่
ครับ
หกสิบสอง แล้วก็ หนึ่งร้อยสี่สิบ ตามลำดับค่ะ ทีนี้ผู้บริหารของ Save the Children เขาบอกว่าการที่ประเทศร่ำรวยเนี่ยไม่ใช่เหตุผลหลักของการทำให้คุณแม่มีความสุขนะ แต่ว่าต้องมีนโยบายส่งเสริมคุณแม่ด้วย เช่น กรณีนอร์เวย์ที่ได้อันดับหนึ่งเนี่ย เพราะว่าเขามีการลงทุนในประเทศที่เน้นให้ความสำคัญกับคุณแม่แล้วก็คุณลูกนะคะ
ครับ
ขณะที่อาเซียนของเราเนี่ยยังอยู่ในอันดับกลางหรือว่ารั้งท้ายตารางนะคะ เพราะว่าคุณภาพชีวิตคุณแม่รายได้ต่อหัวของประชากรที่ยังคงต่ำ แล้วก็บางประเทศเนี่ยบทบาทของผู้หญิงทางการเมืองก็ยังน้อยอยู่นะคะ ในขณะที่การลงทุนเกี่ยวกับแม่และเด็กเนี่ยก็ยังไม่ค่อยมาก
อืมนะครับข้ามเรื่องที่เกี่ยวกับคุณแม่นะครับมาเรื่องที่เกี่ยวกับคนไทยที่อยู่ที่ประเทศฟิลิปปินส์ซึ่งเป็นประเด็นร้อนฉ่าเลยที่นั่นนะครับไปติดตามเรื่องนี้จากหนังสือพิมพ์
ค่ะ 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 อืม ใช่ค่ะ
The Inquirer ของประเทศฟิลิปปินส์กันครับบอกว่า Thai racist on way out ฟิลิปปินส์นะครับได้เนรเทศหนุ่มไทยหลังที่โพสต์ข้อความนะครับที่เป็นการเหยียดหยามทางเชื้อชาตินะฮะทั้งนี้ครับก็เป็นประเด็นร้อนแรงที่เกิดขึ้นที่ฟิลิปปินส์เลยนะครับกรณีที่นายโกศินทร์ประเสริฐศรีซึ่งเป็นชาวไทยซึ่งทำงานอยู่ที่ฟิลิปปินส์นะครับแล้วก็ใช้ Facebook ที่ชื่อว่าโกโก้น่ารักเนี่ยนะครับได้โพสต์ข้อความในเชิงเหยียดแล้วก็ดูหมิ่นเชื้อชาติชาวฟิลิปปินส์นะครับข้อความเนี่ยคือเรียกว่าเป็น
ค่ะ
hate speech อ่ะคือข้อความที่ก่อให้เกิดความเกลียดชังเนี่ยนะครับตัวอย่างเช่นคำว่า
อืม
ปกติเนี่ยเราจะเรียกคนฟิลิปปินส์ว่าปีนอยใช่ไหมฮะแต่ว่าทางโกโก้น่ารักเนี่ยเขาใช้คำว่า
ค่ะ
Pignoy ก็คือหมูนั่นเองเป็น
อืม ก็คือว่าถ้าภาษาอังกฤษด่าใครว่าหมูเนี่ยถือว่าแรงมาก
ใช่ครับตัวอย่างนะแต่ขอไม่พูดคำอื่นละกันเพราะมันเป็น
ค่ะ ค่ะ
hate speech จริงๆซึ่งล่าสุดนะครับทางด้านของนายโกศินทร์เนี่ยทำงานอยู่ฟิลิปปินส์มาเป็นเวลาสามปีแล้วก็ถูกบริษัทต้นสังกัดเนี่ยลงโทษให้ไล่ออกเลยเนี่ยนะครับจากกรณีดังกล่าวทางนี้นายโกศินทร์กำลังอยู่ระหว่างขั้นตอนการถูกส่งตัวกลับมายังประเทศไทยนะครับโดยสำนักงานตรวจคนเข้าเมืองของฟิลิปปินส์โดยเบื้องต้นครับถูกระงับวีซ่าพำนักชั่วคราวและอยู่ระหว่างการประสานงานระหว่างสถานทูตไทยประจำฟิลิปปินส์และกระทรวงแรงงานและจ้างงานของฟิลิปปินส์และหลังจากถูกเนรเทศออกนอกประเทศแล้วนะครับชื่อของนายประเสริฐศรีเนี่ยจะถูกแบล็คลิสต์ด้วยก็คืออยู่ในบัญชีดำด้วยนะฮะ
นายโกศินทร์อ่านะคะ ก็คือนามสกุลนั้นโดนไปเลย
ใช่ใช่ครับ
ค่ะ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยนะครับนายโกศินทร์เนี่ยก็หลังจากเกิดเหตุแล้วเนี่ยนะฮะก็ได้เขียนจดหมายเพื่อขอโทษชาวฟิลิปปินส์ด้วยนะครับแล้วก็หวังว่าจะกลับเข้าไปในฟิลิปปินส์อีกอย่างไรก็ตามทางการฟิลิปปินส์ระบุว่านายโกศินทร์ประเสริฐศรีเนี่ยมีสิทธิ์ในการต่อสู้คดีและอาจจะต้องใช้เวลา สองถึงหก เดือนขึ้นอยู่กับหลักฐานและความร่วมมือของทุกฝ่ายหรือจะมีอีกทางเลือกหนึ่งนะครับก็คือยอมรับข้อกล่าวหาแล้วก็เลือกที่จะถูกเนรเทศออกไปโดยสมัครใจซึ่งนั่นก็จะทำให้กระบวนการนั้นสั้นกว่าครับ
คือจริงๆแล้วก็ต้องน่าระวังนะคะ เพราะว่าเราจะรวมตัวเป็นประชาคมอาเซียนกันอยู่แล้วนะคะ
ครับ
การอะไรแบบนี้ไม่น่าทำ
ที่สำคัญนะฮะการที่เราจะโพสต์ข้อความอะไรลงบนโซเชียลมีเดียเนี่ยต้องระมัดระวังให้ดีมากๆเลยนะครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ อ่ะ ตอนนี้เดี๋ยวเราไปกันที่ประเทศจีนกันดีกว่าค่ะ อาจารย์หลินจื้อเลี่ยงอยู่ในสายแล้วค่ะ
นี่ห่าวครับอาจารย์
ครับ你好ครับ
<laughs> สวัสดีค่ะ
ดรเจตครับ 你好ครับ
ครับตอนนี้อากาศที่จีน
ค่ะ
สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างครับ
อ่า 你好คุณทิพย์ครับ
ค
ครับ
ท่านผู้ช่มครับ你好
ะ
อากาศที่จีนเป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับ อ๋ออากาศจีนร้อนมากนะครับร้อนเหมือนเมืองไทยนะครับ
เมืองไทยก็
ขนาดนั้นเลยนะฮะ
ร้อนจริงๆค่ะอาจารย์หลินอ่ะแต่เห็นว่าวันนี้เนี่ย
อ่า
ครับ
มีเรื่องน่าตื่นเต้นน่าสนใจมาฝากเกี่ยวกับโรงงานที่จะไม่ใช้คนใช่ไหมคะ
อืม
เป็นยังไงคะ
อ่าใช่ครับวันวันนี้นะครับอยากมาคุยเรื่องเอ่อเกี่ยวกับภาคอุตสาหกรรมบางนะครับ
ครั้บ เชิญเลยครับ
ก็คือในช่วงนี้ประเด็นร้อนๆของรัฐบาลจีนก็คือจะผลักดันยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมยุคใหม่เรียกว่าอุตสาหกรรม สองพันยี่สิบห้า
อือฮึ
นะครับหมายความว่าในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับจะผลักดันให้จีนกลายเป็นประเทศที่มีความสามารถในด้านผลิตอุตสาหกรรมเขาเรียกว่า Smart Manufacturing นะครับ
ครับ
โดยก้าวแรกในปัจจุบันนี้ที่เราเห็นได้ชัดนั่นคือในเมืองตงกวานนะครับ จะมีการสร้างโรงงานไร้คนงานแห่งแรกของประเทศจีนนะครับ
อืม
ซึ่งเป็นนิมิตหมายที่บ่งชี้ว่าจีนกำลังเริ่มต้นในการผลักดันยุทธศาสตร์เช่นนี้นะครับ
ครับ
ตามที่เราทราบกันดีนะครับเมืองตงกวานกับเมืองเซินเจิ้นนะครับเป็นสองเมืองที่สำคัญมากตั้งอยู่ ตั้งอยู่ที่ดินดอนสามเหลี่ยมแม่น้ำจูเจียงซึ่งเป็นเมืองอุตสาหภาคอุตสาหกรรมที่สำคัญนะครับทุกวันนั้นได้มีการดึงดูดการลงทุนจากไต้หวัน ฮ่องกงและต่างประเทศเข้ามาลงทุนเป็นจำนวนมากแล้วก็มีนักธุรกิจจากฮ่องกงไต้หวันมาพักอาศัยอยู่ที่นี่เป็นจำนวนเกือบเป็นล้านคน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่า สองสาม ปีมานี้นะครับก็มีปัญหาเกิดขึ้นในภาคอุตสาหกรรมของเมืองเซินตรงกว่าในเซินเจิ้นนั่นคือยากที่จะไปจ้างคนงานมาทำงานในโรงงานเพราะว่าจีนยุคใหม่นั้น ไม่ค่อยอยากจะไปทำงานภาคอุตสาหกรรมและไม่อยากเป็น
ค่ะ
ครับ
คนงานนะครับจนกลายเป็นว่าในปีนี้ ขาดแคลนคนงานประมาณแสนกว่าคน
ฮะ
ค่ะ
นะครับไม่รู้ไปจ้างคนงานที่ไหนเมื่อพอเห็น สภาพเช่นนี้แล้วรัฐบาลจึงผลักดันอุตสาหกรรมยุคใหม่ ยุทธศาสตร์อุตสาหกรรมยุคใหม่ก็คือเน้น smart manufacturing นะครับคือ
ครับ
ใช้อินเทอร์เน็ตและก็ใช้หุ่นยนต์ในการผลิตอุตสาหกรรมเพราะว่าถ้าไม่ดำเนินการเป็นแบบนี้นะครับโรงงานที่โน่นจะปิดและก็จะย้ายไปที่เวียดนาม
ครับ
อืม
และมณฑลอื่นของประเทศจีนเนื่องจากว่าค่าแรงที่เมืองเซินเจิ้นและตงกวานนั้นสูงมาก
ค่ะ ค่ะ
ครับ
แต่ว่าไปเวียดนามกับกวางซีจะดีหน่อย
ครับ อาจารย์ครับ โรงโรงงาน
มีโรงงานหลายแห่งที่ขึ้นชื่อในโลกนั้นเริ่ม
ครับ ครับ
ดำเนินการย้ายโรงงานแล้วอย่างเช่น
อืม
Foxconn นะครับ
ครับ
F O S C O N N ซึ่งเป็นโรงงานที่ผลิตชิ้นส่วนให้กับ
ค่ะ
โทรศัพท์มือถือ Apple และก็พวก
ค่ะ
อะไรของคอมพิวเตอร์แล้วก็รวมถึงโรงงานที่ผลิตเสื้อผ้ารองเท้าต่างๆอีกหลายแห่ง
ครับ
ก็ปิด ก็ปิดโรงงานแล้วก็ย้ายไปเพราะฉะนั้นประเทศจีนรู้สึก
ครับ
ถ้าไม่เปลี่ยนและไม่ทำการปฏิวัตินี้ในในภาคอุตสาหกรรมจะไม่ไหวแล้วนะครับจึงมีการเริ่มต้นการผลักดัน
อืม ค่ะ
ยุทธศาสตร์นี้ยุทธศาสตร์นี้ก็เหมือนกับยุทธศาสตร์ของเยอรมันที่เรียกว่า Industry สี่จุดศูนย์ คืออุตสาหกรรม
ค่ะ
สี่จุดศูนย์
อืม
ครับ
เน้น Smart Manufacturing นะครับ
อา
คาดการณ์ว่านะครับถ้าดำเนินการได้ประสบความสำเร็จ
อาจารย์หลินครับ ครับ
ก็จะประมาณอยู่ที่ปี สองพันยี่สิบห้า นะครับจะ
ค่ะ ค่ะ อาจารย์หลินคะ เวลาหมดลงแล้ว
จีนจะเปลี่ยนเป็น
ครับ
เสียดายจังเลยค่ะ
ครับผม
เดี๋ยวไว้คุยกันโอกาสหน้านะครับ
ขอบคุณนะคะ
สวัสดีครับอาจารย์
ได้ครับได้ครับผมได้ครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ ก็น่าตื่นเต้นนะครับสำหรับโรงงานที่จะไม่มีคนอยู่เลยเนี่ยนะ
ใช่
จะหน้าตาเป็นยังไง
อ่า ของอย่างนี้ก็คงต้องใช้โปรแกรมคอมพิวเตอร์อย่างดีนะคะ เพื่อมารองรับ พูดถึงอะไรคอมพิวเตอร์เนี่ยนะคะ
ครับ
ก็นึกถึงผู้นำของประเทศหนึ่งขึ้นมาคือผู้นำสิงคโปร์ค่ะ
ฮะ
คือผู้นำชาติอื่นๆเนี่ยก็อาจจะมีความถนัดหลากหลายนะคะ เช่นดนตรี
กีฬาดนตรีครับ
อะไรแบบนั้นนะคะ แต่ผู้นำสิงคโปร์เนี่ยอาจจะมีความสามารถพิเศษทางด้านคอมพิวเตอร์จะเป็นอย่างไรไปติดตามได้จากรายงานพิเศษค่ะ
นายลีเซียนลุง นายกรัฐมนตรีสิงคโปร์วัย หกสิบสาม ปี มีความสามารถที่ต่างไปจากผู้นำประเทศคนอื่นๆ นั่นก็คือการเขียนโปรแกรมคอมพิวเตอร์ ลีเซียนลุงโพสต์ เฟซบุ๊ก ว่าเขาเคยเขียนโปรแกรมสำหรับเกมซูโดกุโดยใช้ภาษา C plus plus เมื่อปลายปีที่แล้ว นอกจากนี้เขายังโพสต์ source code สำหรับเกมที่เขาเขียนและอธิบายตรรกะของโปรแกรมและทิ้งท้ายไว้ว่าขอให้ทุกคนสนุกกับเกมนี้และหากใครเจอจุดบกพร่องหรือปัญหาที่เกิดขึ้นกับโปรแกรมก็ขอให้แจ้งกับเขาด้วย ข้อความดังกล่าวสร้างความตื่นเต้น ตกใจให้กับบรรดาผู้
On Twitter, it's very hard because hundred forty characters,
ติดตามกับความสามารถด้านระบบ คอมพิวเตอร์ที่ไม่มีใครเคยรู้มา
well, I can put the gist of it, but
ก่อนของผู้นำสิงคโปร์
In social media, you know, it's four to five years since you
ผู้คนจำนวนมาก โพสต์กลับด้วยความชื่นชม
joined social media.
ซึ่งลีเซียนลุงก็ตอบกลับ
No, no, not so long.
ข้อความต่างๆและ
Only two years ago.
Only two years?
แลกเปลี่ยนความรู้ด้านการเขียนโปรแกรมด้วย
<laughs> But how is it
ปัจจุบันลีเซียนลุงมีผู้ติดตามใน Facebook เจ็ดแสนเจ็ดหมื่น คน และใน ทวิตเตอร์ อีก หนึ่งแสนหกหมื่นแปดพัน คน สาเหตุที่คนติดตามชื่นชอบมากขนาดนี้ เพราะเขาใช้ภาษาเรียบง่าย เข้าใจง่าย อ่านสนุก และน่าติดตาม รวมถึงตอบข้อความจากบรรดาแฟนๆ ด้วยตนเองตลอดเวลา ทั้งนี้ นายลีเซียนลุงจบการศึกษา
Just at a seminar about integrity in action.
จากมหาวิทยาลัยเค มบริดจ์ประเทศอังกฤษ
Basically, the importance of keeping our system
สาขาคณิตศาสตร์ และยังจบอนุปริญญาด้าน
corruption-free.
วิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ด้วย
And I posted
หนังสือ Tweets from the Top ที่ตีพิมพ์โดยบริษัท ทวิตเตอร์ ในปี สองพันสิบสี่ จัดให้นายลีเซียนลุง อยู่ในระดับต้นๆของนักการเมืองเอเชีย ที่ทรงอิทธิพลในสังคมออนไลน์ ร่วมกับนายชินโซอาเบะ นายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น ที่มีผู้ติดตามใน ทวิตเตอร์ จำนวน สี่แสนแปดหมื่น คน และนายนเรนทราโมดี นายกรัฐมนตรีอินเดีย ที่มียอดผู้ติดตามกว่า สิบสอง ล้านคน ในทางกลับกัน
Conscious in pitching my
นายเหลียงซุน หยิง
what I want to say
ว่าการเกาะฮ่องกง กลับไม่มีทั้ง
to ask myself,
Facebook และ Twitter อาจ
how will I distill this down in a form
เป็นเพราะโซเชียลเน็ตเวิร์กหลักๆอย่าง Facebook และ Twitter
which somebody can
ถูกห้ามใช้ในจีนแผ่นดินใหญ่
digest on Facebook or on Instagram?
และไม่มีผู้นำจีนคนใด ที่มีบัญชีในสังคม
On Twitter, it's very hard because hundred forty characters,
ออนไลน์ อย่างไรก็ตาม
well, I can put the gist of it.
สำนักข่าวของจีน อย่างซินหัวหรือสถานีโทรทัศน์ซี
Learned more about uh, Singaporeans and other people around the world who have
ซี ที วี ได้เผยแพร่ ข่าวสารต่างๆผ่านทาง Facebook และ Twitter ของตนเองในช่วงสองปีที่ผ่านมา
connected with you through social media?
Well, I think it makes me a lot more conscious in
ปัจจุบันนัก การเมืองหรือผู้นำประเทศหลายท่าน ก็หันมาใช้สื่อโซ เชียลต่างๆเข้าถึงประชาชนด้วยลักษณะและวิธีการที่แตกต่างกันไป
pitching my what I want.
ซึ่งกรณีของนายลีเซียนลุงนั้น แสดงให้เห็นว่าวิธีการในการสื่อสารของเขานั้นประสบความสำเร็จ และทำให้เขากลายเป็นขวัญใจชาวโซเชียลเน็ตเวิร์กไปเสียแล้ว ทีมข่าวอาเซียนสปริงนิวส์รายงาน
โหน่าสนใจมากไม่ทราบเลยนะครับว่าท่านผู้นำสิงคโปร์เนี่ยมีความสามารถแบบนี้ด้วย
ใช่ค่ะอ่ะ ปิดท้ายนะคะ อาจารย์หลินมีเพลงมาฝากค่ะ
ครับ
ใครเป็นแฟนหลิวเต๋อหัวจะต้องฟังนะคะ วันนี้ศิลปินคือหลิวเต๋อหัวค่ะ
ครับ
ชื่อเพลงนะคะคือ Disengagement เพลงนี้จะร้องเป็นภาษากวางตุ้ง วันนี้หมดเวลาแล้วนะคะ พบกันใหม่วันพรุ่งนี้ ฝากหน้า Facebook เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช อาเซียน ฟิโนมินอน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
前路放慢，無用揸。